สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สี่ ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะเอ่อเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาซึ่งในเนื้อหานี้นะคะก็คุณครูเมย์ก็จะสอนเกี่ยวกับหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนานะโดยนะคะ หลักธรรมเนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง ศรัทธาสี่ สอง ไตรสิกขานะคะสาม โอวาทสาม แล้วก็สี่พุทธศาสนาสุภาษิตนะลูกนะโดยศรัทธาสี่เนี่ยนะคะ จะเป็นหลักความเชื่อในทางพระพุทธศาสนามีสี่ประการนะคะ ก็จะมีหนึ่งเชื่อกรรมนะคะสองเชื่อผลของกรรมสามเชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเองและสี่เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะ นะคะต่อไปนะคะจะเป็นไตรสิกขาไตรสิกขาเป็นหลักในการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นนะคะมีอยู่ด้วยกันสามประการดังนี้ก็คือหนึ่งศีลสิกขาศีลสิกขาเป็นหลักการสำรวมกายและวาจาให้ทำดีแล้วก็พูดดีนะคะสองจิตตสิกขาคือการมีจิตที่ตั้งมั่นนะคะสำรวมใจให้แน่วแน่โดยพิจารณาอย่างจริงจังเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในสิ่งนั้นอันที่สามนะคะอันสุดท้ายก็คือปัญญาสิกขานะคะคือความฉลาดรอบรู้สิ่งต่างๆความรู้แจ้งในเหตุและผลรู้แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหลักธรรมที่ชื่อว่าโอวาทสามนะคะเป็นคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนามีสามประการนะคะก็คือการไม่ทำความชั่วการทำความดีแล้วก็การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ การไม่ทำความชั่วนะคะจะเป็นการไม่ทำความชั่วทั้งทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจนะคะซึ่งมีหลักธรรมอยู่สองอย่างก็คือเบญจศีลแล้วก็ทุจริตสามนะคะโดยเบญจศีลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุราและเสพสารเสพติดนะคะส่วนทุจริตสามก็คือกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริตนะคะนะคะคือการทำความดีนะคะการทำความดีเป็นการทำสิ่งที่เกิดประโยชน์แล้วก็เกิดผลผลดีซึ่งมีหลักธรรมสนับสนุนดังนี้ จะมีเบญจธรรมนะคะสุจริตสามพรหมวิหารสี่แล้วก็กตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาติอันสุดท้ายก็คือมงคลสามสิบแปดนะคะโดยในชั้นเรียนนี้นะคะจะกำหนดให้เรียนอยู่สามประการก็คือเอ่อความเคารพความ ถ่อมตนนะคะแล้วก็การทำความดีให้พร้อมไว้ก่อนนะคะ นะคะหลักธรรมอีกอันหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในโอวาทสามก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะเราต้องเอ่อมีจิตใจจดจ่อกับสิ่งที่ทำนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซึ่งเราสามารถทำได้โดยการทำสมาธินะคะต่อไปนะคะก็คือพุทธศาสนาสุภาษิตนะคะพุทธศาสนาสุภาษิตเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเพื่อเป็นการเตือนสติสำหรับชาวพุทธนะคะได้แก่สุขาสังคสาสามัคคีนะคะแปลว่าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุขนั่นเองนะคะส่วนอันที่สองก็คือโลโกนะคะปัตถัมพิกาเมตตาแปลว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะส่วนอันสุดท้ายนะคะหลักธรรมการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ก็คือเราจะต้องเอ่อมีการดำรงชีวิตแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคม ได้อย่างมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งเราสามารถนำหลักธรรมหลายข้อเนี่ยมาปฏิบัติรวมกันก็ได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาพุทธนะคะซึ่งคุณครูได้แบ่งหัวข้อไว้แล้วนะคะเด็กๆตั้งใจดูกันนะคะ
ศรัทธาก็คือความเชื่อแต่ในทางพุทธศาสนาเขาเชื่อในสี่ประการเขาก็เลยเรียกศรัทธาสี่ นะศรัทธาสี่เอาศรัทธาในเรื่องอะไรบ้าง อันที่หนึ่ง เชื่อกรรมเอาเขียนลงไปหนึ่งเชื่อกรรม เขียนแค่ตัวสีแดงพอ เชื่อกรรม เชื่อกรรมกรรมคือการกระทำ นะคะ คือเชื่อว่าการกระทำทุกอย่างย่อมมีผลตามมา กรรมคือการกระทำนะ ที่นักเรียนไปตีหรือไปตีเพื่อนหรือนักเรียนไม่ทำการบ้านเขาถือว่าเป็นการกระทำการกระทำเหล่านั้นมันจะมีผลตามมา อย่างเช่นนักเรียนไม่ทำการบ้านมา แอบเล่นเกมอย่างเดียวแล้วไม่ทำการบ้านมาทั้งๆที่พ่อแม่บอกแล้วและนักเรียนก็ไม่ทำผลที่ตามมานักเรียนก็ต้องโดนครูทำโทษหรือนักเรียนไปตีหัวเพื่อน ผลที่ตามมาคือเพื่อน เออเพื่อนหัวแตกไปฟ้องครู นะเพราะนั้นไม่ว่านักเรียนไปทำอะไรก็ตามจะดีหรือไม่ดีก็ตามมันจะมีผลตามมานะลองนึกย้อนนะตัวเองเคยทำอะไรไว้แล้วมันต้องมีผลตามมาจริงไหม จริงหรือไม่จริง อ้าวจริงต่อไปอันที่สอง เชื่อผลกรรม เชื่อผลกรรม อันนี้ก็คือประมาณว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตรงนี้นะ ผลของมันที่ตามมาเมื่อกี้นี้ถ้ามันดีนะถ้าทำดีผลก็ออกมาออกมาดีถ้าทำไม่ดีผลก็ออกมาไม่ดี นะ คนไหนได้ที่เก็บเงินได้หนึ่งแสนบาทเอาไปคืนเจ้าของ เออเขาก็อาจจะให้รางวัลมาสักหนึ่งหมื่นบาทถูกไหมแต่คนไหนที่เก็บเงินมาได้แล้วก็ไม่คืนเจ้าของ เออ เจ้าของไม่ให้เอามาแล้วเดี๋ยวมันตามมาผลนะมันตามมาเขาประกาศบอกว่าเงินหายคนที่ขโมยมาเป็นโจร เราก็เลยกลายเป็นอะไรเป็นโจรนะเพราะนั้นอันนี้คือเชื่อผลกรรมต่อไปอันที่สาม ที่สามเขียนตรงสีแดงนะ เชื่อว่า เชื่อว่าสัตว์ทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตนเอง รวมทั้งเราด้วย มีกรรมเป็นของตัวเอง คนเราเกิดมามีกรรมเป็นของตัวเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นและสิ่งเหล่านั้นมันก็จะติดตัวเราตลอดไป เพราะนั้นเราจะไปแก้กรรมได้ไหม แก้ได้ไหมแค่สำนึกว่าตัวเองทำผิดตัวเองทำกรรมไว้เยอะ เออแล้วไม่พยายามทำอีก แต่นักเรียนจะไปแก้กรรมได้ไหม จากผิดให้เป็นถูกได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ พุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ทำอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าสมมุตินักเรียนไป ไปฆ่าแมวตายหนึ่งตัว ผลที่ตามมาก็คือแมวมันตายกรรมที่ตามนักเรียนติดตัวไปคือนักเรียนเป็นฆาตกรฆ่าแมวตาย เอ่อเป็นฆาตกรฆ่าแมวตายนักเรียนจะไปโยนให้คนอื่นได้ไหม ไม่ได้มันก็ติดตัวเราเพราะเราเป็นคนฆ่าด้วยมือเราเองใช่ไหมนักเรียนจะไปแก้ยังไงฆ่าตัวเองตายตามแมวหรือเปล่าเปล่าเพียงแต่ว่าในครั้งต่อไปนักเรียนจะฆ่าแมวไหม ไม่ฆ่านะเพราะนั้นกรรมจะติดตัวเราตลอดไปต่อไปอันที่สี่ เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็คือเชื่อในหลักธรรมคำสอนที่พระองค์เป็นผู้สั่งสอนขึ้นมาเพราะพุทธศาสนาสอนให้เชื่ออย่างมีเหตุผล ให้ลองเอาไปปฏิบัติดู ไม่ได้บังคับ นะแค่ทำบุญตักบาตรเขาก็ไม่ได้บังคับว่านักเรียนจะต้องทำทุกวันพระ แต่มันเป็นสิ่งที่ควรทำนักเรียนก็ลองไปทำดูว่าถ้าเราทำบุญตักบาตรแล้วมันจะเกิดอะไรกับเราขึ้นบ้าง ดีไหม ดีความรู้สึกดีความรู้สึกมีมีอะไรอิ่มบุญอะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้น เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงแล้วก็สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นำมาปฏิบัติได้จริงเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับหลักคำสอนที่สำคัญในพุทธศาสนานักเรียนต้องปฏิบัติถูกไหมคะ ถ้านักเรียนเรียนรู้เฉยๆมันจะรู้ผลไหม ไม่รู้นะไม่รู้ความศรัทธามันก็จะไม่เกิดนักเรียนเรียนอย่างเดียวก็จะไม่เกิดความศรัทธานักเรียนต้องนำมา มาปฏิบัติด้วยนะคะ
ไตรสิกขา ไตรสิกขา คือการฝึกหัดอบรมกาย วาจา จิตใจ และปัญญา ให้พัฒนายิ่งขึ้นไป ไตรสิกขา เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นหลักสำหรับศึกษาสามอย่างมีดังนี้ หนึ่ง อธิศีลสิกขา หรือศีล คืออบรมกาย วาจา ให้สงบเรียบร้อย ประกอบอาชีพสุจริตเป็นปกติ สอง อธิจิตตสิกขา หรือสมาธิ คืออบรมจิตใจให้สงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ระลึก รู้ตัว สาม อธิปัญญาสิกขา หรือปัญญา คืออบรมปัญญาให้เกิดความรู้แจ้ง คิดแต่สิ่งดี คิดถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา
โอวาทปาติโมกข์หมายถึงคำสั่งสอนที่เป็นหลักเป็นประธานถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนามีสามอย่างคือ หนึ่ง เว้นจากทุจริตคือไม่ประพฤติชั่วด้วยกาย วาจา ใจ ทุจริตหมายถึงอะไรครับ คือการประพฤติชั่วยังไงล่ะ คำสอนข้อที่หนึ่งให้เว้นจากการทุจริตก็หมายถึงไม่ประพฤติชั่วการไม่ทำความชั่วทุกอย่างทางกาย วาจา ใจ การทำชั่วอืมเช่นอะไรบ้างล่ะครับผมยังนึกไม่ค่อยออกคุณครูช่วยยกตัวอย่างได้ไหมครับ การทำชั่วทางกายยกตัวอย่างเช่นการฆ่าสัตว์หรือเบียดเบียนรังแกสัตว์หรือผู้อื่น การลักเล็กขโมยน้อย หรือถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้การล่วงเกินคู่ครองของผู้อื่น หรือบุคคลที่เขาหวงห้าม การทำชั่วทางวาจา เช่น การพูดโกหกหลอกลวง พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ส่วนการทำชั่วทางใจ ก็คือการคิดชั่ว เช่น โลภ อยากได้คะแนนดีๆ แต่ไม่อยากอ่านหนังสือ ก็คิดจะแอบจดคำตอบเข้าห้องสอบ โอ้โห ฟังดูแล้ว ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งทั้งนั้นเลยนะครับ โอวาทข้อที่สองคือการประกอบสุจริต การประกอบสุจริตคือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ หมายถึงการทำความดีทุกอย่างทั้งทางกาย วาจา ใจ เมื่อวันก่อน ผมเก็บกระเป๋าสตางค์คืนคุณป้าที่ทำตกไว้โดยไม่รู้ตัว แล้วก็ช่วยลูกแมวที่กำลังจะถูกหมารุมกัดด้วยครับ ดีมากต้น อย่างนั้นถือเป็นการประพฤติชอบทางกาย ส่วนการประพฤติชอบด้วยวาจาก็คือ การพูดความจริง ไม่พูดยุแยงให้คนแตกสามัคคีกัน พูดจาสุภาพ และไม่พูดเพ้อเจ้อ โอวาทข้อที่สาม ทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจ มีโลภ โกรธ หลง เป็นต้น หมายถึงการทำใจของตนให้สะอาดผ่องใสอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้กิเลส ซึ่งได้แก่ความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นต้น ครอบงำ ชักนำให้ทำความชั่วต่างๆ สรุปโดยย่อ หลักทั้งสามคือ การละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส เข้าใจแล้วครับ ต่อไปผมจะตั้งใจไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี แล้วก็จะทำใจให้สะอาดผ่องใสด้วยครับ อืม ดีมาก คนที่ละชั่วทุกอย่าง ทำความดีทุกประการ ทำใจให้ผ่องใส ก็จะได้ชื่อว่า ปฏิบัติตามโอวาทของพระพุทธเจ้า ครบทั้งสามอย่าง ผลก็คือ จะได้รับความสุขความเจริญ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า และประโยชน์สูงสุดที่จะได้รับก็คือ พระนิพพาน ถ้าอย่างนั้นผมจะเริ่มต้นทำความดีด้วยการตื่นแต่เช้า ไปทำบุญที่วัดกับคุณพ่อคุณแม่ในวันพรุ่งนี้ ดีไหมครับคุณครู ดีมาก แต่ก่อนอื่น รีบไปทำรายงานให้เสร็จนะ เดี๋ยวห้องสมุดจะปิดซะก่อน ได้ครับคุณครู งั้นผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แด่คุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ มีคุณพระธรรม มีคุณพระสงฆ์ ขอเจริญพรไปยังญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เข้าสู่รายการนาทีธรรม หัวข้อธรรมประจำวันนี้ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมคือการกระทำ การกระทำนั้นจะกระทำกรรมดีหรือจะกระทำกรรมชั่วขึ้นอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้กำหนด กรรมนั้นแบ่งออกเป็นสามอย่างด้วยกันคือ ประการที่หนึ่งอกุศลกรรม คือกรรมที่ไม่ดี เราแสดงออกในทางลบเป็นต้น ประการที่สองกุศลกรรม คือการกระทำกรรมดี ส่งผลในทางบวก หรือในทางประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆ ประการที่สาม อัพยากตากรรม คือกรรมเป็นกลางกลาง ส่งผลทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี เป็นต้น เราชาวพุทธทุกคนเชื่อว่า กฎแห่งกรรมนั้นมีจริง บาปกรรมนั้นมีจริง ดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเรื่องกฎแห่งกรรมไว้สี่ประการคือ ประการที่หนึ่ง กัมมศรัทธา คือเชื่อเรื่องกรรมมีจริง ประการที่สอง วิปากศรัทธา คือเชื่อเรื่องผลของกรรม ประการที่สาม กัมมสกตาศรัทธา คือเชื่อเรื่องสัตว์มีกรรมเป็นของตนเอง สัตว์ในที่นี้คือสัตว์มนุษย์เป็นสัตว์อันประเสริฐ สามารถ สื่อสาร ให้กันได้ สัตว์ที่สองคือสัตว์อมนุษย์ อมนุษย์คือสัตว์เดรัจฉาน ที่ไม่สื่อสาร ซึ่งกันและกันได้ ประการที่สี่ ตถาคตโพธิสัทธา คือเชื่อเรื่องว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ดังสรุปใจความได้ว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คนเราเกิดมา มีกรรมเป็นแดนเกิด เกิดมาต้องใช้กรรมด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่ากรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้าง อยู่ที่ผลของการกระทำ ลิขิตจากฟ้า หรือจะสู้ตัวญาติโยมเป็นผู้ลิขิต ว่าจะกระทำกรรมดี หรือจะกระทำกรรมชั่ว เจริญพร
การบ้านวิชาสังคมนะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆทำแบบทดสอบที่หนึ่งหน้าที่ สิบสองถึงสิบสาม แล้วก็กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งหน้าที่สิบแปดนะคะ โดยการบ้านนี้นะคะ เด็กๆส่งวันเปิดเทอมเลยนะคะ ค่ะ ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ